Getting close to ninety. I'm gonna take the ninety. วางมีดลง วางมีดลง นอนลงครับนอนลง
ไม่ได้ครับคนร้ายมีปืนคนร้ายมีปืนหมอบแล้วหมอบแล้ว
โอเคโอเคนอนลง วางมีดลง วางมีดลง สวัสดีครับ กลับมาเจอกันใหม่กับ Team Tango นะครับ ผมแดนนะครับ วันนี้นะครับผมจะเป็นซีรีส์ One Man CQB ของเรานะครับผมวิดีโอที่ดูวันนี้นะครับผมจะมาจากคอร์สของเราชื่อว่า One Man Home Clearing อันนี้เราจะเป็นบทเรียนสั้นๆ ที่มาจากการสอน One Man Home Clearing นะครับเราจะตัดมาเป็น segment segment ให้เพื่อนๆมาดู ถ้าใครสนใจอยากเรียนสามารถมาเรียนได้ในคอร์สต่างๆของเรา Social Media ลิงก์ของเราจะอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุน Team Tango นะครับเรามีปุ่ม join สามารถ join YouTube ของเราได้ แล้วก็เรามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะครับผมอย่างเช่น plate carrier เราหรือว่าเข็มขัดของเรานะครับผมสามารถไปดูได้เลย สุดท้ายนะครับขอขอบคุณทั้ง สาม คนที่มา join YouTube เราระดับกัปตันนะครับ คุณพล คุณ Herculator และ เค ทู คิมแจนะครับผมชื่อจะอยู่ข้างล่างตรงนี้เลย ขอบคุณทั้ง สาม ท่านมาก ๆ เลยครับ วันนี้เราจะฝึกสิ่งที่เรียกว่า CQB มีใครเคยได้ยินไหมครับ เคยได้ยิน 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 ไม่เคยได้ยิน เคยได้ยินนะครับ CQB ย่อมาจาก Close Quarters Battle นะครับ จริงๆแล้ว อะไรก็ได้ที่มันใกล้ตัวเราคือ close quarter battles มีใครเคยเห็นอตอนที่ผมทำ retention shooting ยังยิงจาก L เคยไหมครับ เคย เคย เคยนะครับ อันนี้เคยทำแล้วด้วยซ้ำนะครับ ได้ได้ผมได้โชว์ให้ดูไหมวันนั้น ยิงจาก L ก็ถือว่า close quarters battle นะครับ อะไรก็ได้ที่ใกล้ๆตัวเรานี่คือ CQB หมดเลยนะครับ จริงๆแล้วมือเปล่าหรือว่าใช้มีดก็คือถือว่าอยู่ใน CQB แต่วันนี้สิ่งที่เราพูดถึงของ CQB คือ room clearing นะครับผมการเคลียร์ห้องหรือว่าผมใช้วันนี้เพื่อที่จะได้ปลอดภัย ผมใช้คำว่า home clearing นะครับ มันคืออะไร มันคือการเคลียร์ในอาคารต่างๆนะครับ บอกได้เลยว่าการเคลียร์ในอาคารต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดแล้วนะ เพราะว่ามันจะมีจุดอับ จุดหลบเฟอร์นิเจอร์ มุมต่างๆ ที่เราไม่สามารถเห็นคู่ต่อสู้ของเราได้นะครับ อันนี้คือไอเดียของ CQB และ Home Clearing หรือว่า Room Clearing นะเอ่อที่สำคัญมากคือ CQB เนี่ยหรือว่า Room Clearing นะครับ มัน dynamic มาก ๆ เลย dynamic คืออะไร dynamic หมายความว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนได้เรื่อย ๆ อย่างเช่นที่ผมเคยสอนว่า โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ draw จากปืน จริง ๆ แล้วอ่ะมันแทบจะไม่มีอย่างอื่นที่เปลี่ยนแปลงจากนั้นได้มาก มันก็คือ draw อันเดิม การเดินมันก็จะไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงกันมาก แต่ใน CQB มันแตกต่างกันสิ้นเชิงเลย ผมสอนอยู่หนึ่งอย่าง มันมีอีกพันอย่างที่เราสามารถทำได้ เรานั่นคือคนเดียว ลองคิดดูถ้ามันมี สอง คน สาม คน สี่ คน ห้า คน มันจะมีกี่ variation มันจะมีกี่พันวิธีที่เราสามารถที่จะทำได้กับ room clearing และ CQB นะครับ ประสบการณ์ของแดนกับ CQB เป็นยังไงนะครับ แดนไปเรียนมาบ้างแล้ว แล้วทุกที่ที่แดนไปเรียน ไม่สอนไม่เหมือนกันเลย เพราะอย่างที่ผมบอกมันมี a million variations ในการสอนไม่ว่าจะเป็นคนเดียวก็ตามนะครับผม ผมไปเรียนกับครูที่เป็นคนรัสเซียเขาก็จะสอนแบบหนึ่งที่ตรงกันข้ามกับทุกอย่างที่หน่วยรบพิเศษที่อเมริกาสอน แล้วผมไปดูออนไลน์ ผมไปหาข้อมูลมา ผมไปอ่านหนังสือแบบประมาณสิบกว่าเล่มแล้วเกี่ยวกับ CQB และเอามาฝึกใช้จริง แล้วอันนี้ผมพยายามจะเลือกอะไรที่มันน่าจะง่ายที่สุดที่เราสามารถทำได้ นี่มันไม่ใช่ทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าจบวันนี้ปั๊บแล้วคุณจะเป็น CQB Master no ไม่ใช่ วันนี้มาเหมือนกับเป็นก้าวแรกที่เราจะเข้าใจ CQB นะครับผม หลังจากนี้อยากให้ทุกคนกลับไปฝึก และอยากไปลองดูว่าในบ้านเรามีจุดอับอะไรบ้าง ในบ้านเรามีจุดไหนที่ใกล้เคียงกับตรงนี้ มีในบ้านเรามีจุดไหนที่ตรงกันข้ามกับจุดนี้บ้าง อันนี้คือภายในอาคารเท่านั้นดังนั้นผมเลยตั้งชื่อคอร์สอันนี้จริงๆมันก็ไม่ผิด เพราะว่าผมตั้งชื่อคอร์สนี้ว่า One Man Home Clear นะครับ เคลียร์บ้านคนเดียว ปกติแล้วถ้าเราจะเคลียร์อะไร ถ้าเราไม่ได้มีโรงงาน สิ่งที่เราน่าจะต้องเคลียร์ก็คือบ้านของเรา make sense ไหมครับ โอเค ผมจะบอกเลยว่าอันนี้คือสิ่งที่อันตรายที่เราต้องทำนะครับ โดยเฉพาะเป็นคนเดียว มันคือสิ่งที่อันตรายที่สุดที่เราจะทำในชีวิตนี้ได้เลย อันตรายที่สุดเลยนะครับทำไม มนุษย์เรามีตาอยู่ที่กี่ทิศครับร้อยแปดสิบก็คือทิศเดียวถูกไหม ถูกไหมถ้าอย่างนั้นสมมุตินะ ผมเข้าไปในห้องนี้แล้วผมไปทางซ้าย ทางขวาผมเห็นไหม ไม่เห็นนะครับ นั่นคือจริง ๆ แล้วเนี่ยสำหรับ CQB แล้วนะครับผม การมีหนึ่งคนเป็นอะไรที่แย่ที่สุดเลยนะครับ การมีสองคนนะครับเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะกลายเป็นตาหลังหัวเรานะครับ เขาจะมองในจุดที่เรามองไม่ได้นะครับ ซึ่งคนที่มากันเป็นคู่ๆนะครับ ผมเห็นด้วยดีมากเลยอย่างเงี้ยมากันเป็นคู่นะครับ เกิดต้องทำอะไรที่มันอยู่ในอาคารปั๊บเนี่ย สมมติว่าเขาเป็น point man เขาเป็นคนเบอร์หนึ่ง คนเบอร์สองต้องสามารถที่จะ cover หลังเขาให้ได้ ปัญหาคือวันนี้เราไม่มีคนเบอร์สองเรามีแค่คนเบอร์หนึ่งทำไมผมไม่สอน two man เลย ก็เพราะว่า วิถีปืนมันอันตรายมากนะครับ มันจะมันจะมีโอกาสชี้ปืนใส่กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มาเข้าใจการเข้าเหตุการณ์ CQB ด้วย อันนี้อย่าลืมนะครับ อันนี้คือ one man นะครับ นี่คือ one man นะ การที่เราเข้ามาใน one man เนี่ย ทุกคนใน basic ผมสอนว่า cover และ concealment คืออะไรจำได้ใช่ไหมครับ cover และ concealment คืออะไรนะครับ อันนี้สำคัญมากใน CQB cover คือการบังที่บังกระสุนและบังตา เขามองเราไม่เห็นนะครับ concealment คือเอาอะไรก็ได้ที่บังตาแต่ไม่บังกระสุน ลองมานึกถึงบ้านเรา บ้านเรามีจุดไหนบ้าง ที่เป็น cover และ concealment จะบอกว่าบ้านเราอ่ะ อย่างเช่นประตูนะครับ ไม่ใช่ cover นะครับ คือ concealment กำแพงบางอันเขาเรียกว่า dry wall สมมุติว่าโจรใช้ เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ กำแพงอิฐก็เป็น concealment เหมือนกันนะครับถ้างั้นเราต้องรู้จักว่ามันคือมันคืออะไร ถ้างั้นหมายความว่าจริงๆแล้วใน CQB เนี่ยทุกอย่างมันอันตรายมากๆเลย เพราะว่าเราอาจจะไม่เห็นเขาแต่เขาอาจจะยิงทะลุกำแพงมาได้ หรือว่าเขาอาจจะยิงทะลุประตูมาได้ถ้างั้นสิ่งแรกที่ผมอยากให้รู้เกี่ยวกับ CQB คือเวลาเข้าเหตุการณ์ CQB เงียบ ถ้าเกิดเรายังไม่ยิงอะไรเลย อย่าให้เขารู้ว่าเราอยู่หน้าห้อง เพราะถ้าเกิดเขารู้เขาอาจจะยิงเราก่อนที่เราเปิดประตู หรือว่าเราอยู่ข้างประตูนะครับ ข้อหนึ่งเลยคือเงียบนะครับ ข้อที่สองคืออย่าโฟกัสกับเป้าหมายเรามากเกินไป เราจะเข้าประตูนี้ เราอย่าโฟกัสที่ประตูนี้ เพราะว่ามันอาจจะมีประตูอื่น อาจจะมีเหตุการณ์อื่น อันนี้ก็สำคัญมากๆเลย หูและตาเราอย่างที่บอกสำคัญที่สุดเลยนะครับ ใช้หูและใช้ตา วันนี้เดี๋ยวเราจะมีการจำลองให้ใช้หูและใช้ตาด้วยนะครับ ว่าเราจะ react กันยังไง พยายามจะหาข้อมูลให้เยอะที่สุดที่เราจะได้ ตัวอย่างที่ผมพูดถึงคือ สมมุติว่าในห้องนั้นมันมี ซี ซี ที วี อยู่ และหน้าห้องอ่ะแม่งมีกล้อง เราย่องเท่าไหร่ เรายังไงก็ตามอ่ะ คนข้างในแม่งเห็นเราอยู่แล้ว ถูกปะดังนั้นลองคำนึงนึกถึงของพวกนี้ด้วยนะครับ ว่าชีวิตจริงเราจะเจออะไรได้บ้าง
นี่เดี๋ยวนี่เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยที่อะไรวะ
วางมีดลง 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 หมอบลงครับหมอบลง หมอบลง เฮ้ยหมอบลง วางมีดลง วางมีดลง
วางอะไร ไม่วางไม่วางมึงเข้ามาเลย
วางมีดลง
มึงเข้ามาดิ
วางมีดลง
มึงเข้ามาเลยกูไม่กลัว
เฮ้ยนอนลง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มีอะไรครับ มีอะไรบอกมา
ช่วยมีคนมีโจรในบ้านผมมีโจร
โอเค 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 เดี๋ยวผมดูให้
ตาย